ซึ่งห่างจากแม่น้ำน้อยออกมาประมาณ
ถามสิถามไม่รู้ฉันไม่คนแถวนี้ ข้ามก็จะเป็นอย่างเงี้ย อู้หมดแล้วก้นหนูไปแล้ว
ว่าเล่าตำนานวัดสี่ร้อยให้ฟังหน่อย อยากฟัง
เด็กๆมันไม่รู้จักคุณ
ไงวะ
ตำรวจไอ้นี่ที่นี่อยู่ ตำรวจชุมชนเนี่ย
จะดีเหรอ เนี่ยลุงเนี่ย
ก็พี่พิจิตรโยนมาให้ผมแล้วก็ผมก็ต้องบอกว่า
เออ ก็เหมือนไอ้นี่เข้ามาเก็บ insert นะไอ้นี่ก็อะไรเนี่ยจักจักจักเอาอะไร
ให้ตั้งสติกัน นุ่มๆนุ่มๆไป
วันนี้ลนนะ
คอเธอมันคิ้วมันโดด
เนี่ยอ่านให้มากหน่อยใหญ่อะ